สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องโดยตรง กับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน ซึ่งในกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับก็คือนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซีย คำพูดของเขาเนี่ยก็ต้องการเปรียบเปยสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนครั้งนี้มันไม่แตกต่างอะไรครับ กับการที่รัสเซียนั้นกำลังทำสงครามกับทางด้านอเมริกา และมอสโกนั้นก็มีหลักฐานที่ชัดว่าอเมริกาเตรียมการวางแผนครับ ที่อยากจะรบกับรัสเซียมานานแล้ว แต่ว่า ไม่ได้มีการเปิดหน้าชกอย่างเต็มรูปแบบ แต่มันเป็นการยืมมือยูเครนนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นผู้ใช้อาวุธ ส่วนอาวุธเนี่ยนะครับมันก็ต้องมาจากอเมริกา คือท่าทีดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการประเมินจาก การจัดส่งยุทโธปกรณ์ด้านการทหาร ตลอดในช่วงสงครามที่ผ่านมา ในช่วงต้นๆนะครับอเมริกาเนี่ยก็มีการจัดส่งพวกจรวดต่อต้านรถถังเจฟลินจำนวนหลายพันชุดให้แก่ยูเครน และตั้งแต่นั้นมาครับอเมริกากับพันธมิตรนั้นก็ค่อยๆที่จะพิจารณายกระดับ การจัดส่งยุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่มีความไฮเทคมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เราไม่คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้มันก็ต้องมา ก็มีการพูดถึงครับระบบ Patriot เนี่ย มันไม่น่าจะมีในยูเครนแต่มันก็สามารถมาได้ ซึ่งเขาก็เลยมีการมองว่าอเมริกานั้นมีการเตรียมการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเป็นเวลาหลายปีครับจนกระทั่งยูเครนเนี่ย ทำการยั่วยุรัสเซียตลอดเวลาที่ผ่านมานี้แล้วมันก็เลยทำให้รัสเซียนะครับจะต้อง ลุกขึ้นสู้เพื่อต้องการมาปกป้องอธิปไตยของตนเองก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการส่งทหารข้ามพรมแดนหลักแสน แล้วก็ไปทำสงครามกับยูเครน แล้วก็ล่าสุดนะครับท่าทีของอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้น โดยที่อเมริกานั้นมักจะมีการนำเสนอข่าวเหมือนเป็นการหยอดข่าวในลักษณะเช่นนี้นะครับตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา บอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับกำลังที่จะทำการอนุมัติ จัดส่งขีปนาวุธพิสัยใกล้ในทางยุทธวิธีหรือว่า MGM 140 มันก็เป็นขีปนาวุธในทางยุทธวิธีแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันมีประสิทธิภาพสูงกว่าอาวุธทุกตัวนะครับที่อเมริกาเนี่ยส่งให้ เพราะว่ามันสามารถยิงได้ไกลถึง300กิโลเมตรยังไม่พอครับหัวรบของมันเนี่ยนะครับมันก็มีอย่างหลากหลายนะครับตั้งแต่หัวรบธรรมดาไปจนถึงหัวรบแบบเจาะเกราะแล้วก็ไปจนถึงหัวรบแบบลูกปลายที่สามารถทำลายเป้าหมายเป็นวงกว้างได้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรายนี้ก็บอกว่ายิ่งอเมริกาครับ เลี้ยงดูปูเสื่อยูเครนมากเท่าไหร่ ยิ่งก็จะทำให้อเมริกากับรัสเซียนั้นก็เริ่มที่จะถอยห่างกันอย่างมากขึ้นครับ และก็กล่าวหาอเมริกาว่าตอนนี้นะครับกำลังมาเสี้ยมยูเครน ให้ทำการรบกับรัสเซีย แล้วก็ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับสื่อตะวันตกเนี่ยก็กำลังโหมกระพือกันอีก เกี่ยวกับ การที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังอนุมัติการจัดส่งขีปนาวุธในทางยุทธวิธีให้แก่ยูเครน และอาวุธแบบนี้นะครับยูเครนเนี่ยก็รอคอยมาอย่างยาวนานแล้วครับ แต่ว่าที่ผ่านมานั้นอเมริกาก็มีข้ออ้าง เกี่ยวกับความลังเล แล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวยูเครนนั้นจะมีการนำอาวุธแบบนี้นะครับมาโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย ซึ่งมันก็จะเป็นการโหมกระพือเหตุการณ์ที่มันลุกลามบานปลายเข้าไปใหญ่ แต่รัฐมนตรีรายนี้ก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าในท้ายที่สุดนะครับ เขาก็ต้องมีการส่งมา ดูได้จากการโจมตีแหลมไครเมียที่ผ่านมานี้ครับ ไม่ได้เกรงใจแล้วว่าแหลมไครเมียนั้นเป็นดินแดนของรัสเซีย ซึ่งอังกฤษฝรั่งเศสครับต่างก็มีการส่งขีปนาวุธล่อนนะครับสกราฟแล้วก็ซอมชาโดเนี่ยให้แก่ยูเครน ยูเครนก็นำมาติดตั้งบนเครื่องบินแบบซู 24 เหตุการณ์ล่าสุดก็คือว่าพวกเขาใช้ซอมชาโดนะครับจำนวนมากกว่า 10 ลูกครับ แล้วก็พุ่งตรงมาที่ฐานทัพเรือเซวาโตโป จนก่อเกิดความเสียหายในครั้งนั้น ผลของมันก็คือว่าเรือรบรัสเซีย เป็นเรือผิวน้ำหนึ่งลำนะครับ ได้รับความเสียหายอย่างมาก และยังรวมถึงเรือน้ำชั้นกิโลก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก ก็ล้วนแล้วแต่นะครับ มันก็เป็นขีปนาวุธที่มาจากชาติตะวันตกทั้งนั้นเลยครับ แต่อเมริกาเนี่ยก็กำลังกักตัวนี้เอาไว้อยู่ครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องมีการส่งให้ เพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมานี้ครับอเมริกาเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือยูเครนเป็นมูลค่ากว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของสงคราม ก็เริ่มกันตั้งแต่นะครับที่จรวดต่อต้านรถถัง ระบบป้องกันภัยอากาศเนแซม จนกระทั่งมาถึงพาทริออตแล้วก็มีพวกยานยนต์ก็จะมีรถขนส่ง รถหุ้มเกราะแบดลี่ รถถัง M1A1 เอบรามที่อเมริกาส่งให้ แต่รัสเซียก็บอกว่าการกระทำของชาติตะวันตกในลักษณะเช่นนี้นะครับมอสโกเนี่ยก็เคยเตือนเอาไว้แล้วว่า การกระทำเช่นนี้นะครับยิ่งทำให้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกนั้นก็จะเข้าหากันอย่างมากขึ้น และในท้ายที่สุดนะครับ การกระทำดังกล่าวเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนเกมของสงครามอย่างแน่นอน เพราะรัสเซียนั้นก็มองว่าเขาก็มีไม้เด็ดในขาสุดท้ายแล้วครับ ที่จะทำให้สงครามครั้งนี้มันจบลงได้ แต่มันขึ้นอยู่กับเวลา แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ว่ามันจะเป็นเช่นไร
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ